Hello everybody สวัสดีนะครับ ก็กลับมาทำคอนเทนต์ในเรื่องของการอ่านการสะกดด้วยตัว e กันต่อนะฮะ ก็นานพอสมควรละเป็นเดือน เพราะผมพูดทิ้งเอาไว้ถึงเรื่องการใช้ตัว e ที่อยู่ติดกับตัว r ซึ่งก็บอกไปแล้วนะฮะสาม part ว่ามันจะเป็นสระเออใช่ไหมอ่าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมีวิธีการเขียนให้ดูสองแบบก็คือว่า เราเอาตัว er เป็นคำที่อยู่อยู่ด้านหน้าพยางค์ด้านหน้านะฮะอ่าอย่างเช่นคำว่า person อย่างนี้นะ อันนี้ยกยกตัวอย่างทบทวนนิดนึงอ่ากับกรณีที่เอา er อยู่ท้ายพยางค์อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะให้ผลเหมือนกันคือมีความเป็นเป็นเป็นเสียงสระเออไม่มีปัญหาอะไร person person number number อ่าก็คือสรุปง่ายๆว่า er นั้นอยู่อยู่ติดกับ r นั้นก็คือสระเออนั่นเอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ใช่ไหมครับคำจะกี่พยางค์จะยาวขนาดไหนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร personality อะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่าไปนะครับ er นั้นยังคงความเป็นสระเอออยู่ แต่มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ ก็คือคำที่มีสองพยางค์ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ แล้วมันเป็น double R เข้าใจ double R ไหมฮะ อย่างนี้ คือเป็นคำที่อยู่พยางค์แรกอะพยางค์หน้า แล้วจะมีสองพยางค์ตามมาอย่างนี้ ในกรณีอย่างนี้ er จะไม่ออกเสียงเป็นสระเออตามปกติ นี่คือปัญหาที่ต้องระวังให้ดี ลองดูนะฮะ เสียงมันจะกลายเป็นสระเอ ออกแนวกระแดะนิด ๆ ตามภาษาการพูดแบบเจ้าของภาษาแบบ native speaker คำนี้จริง ๆ คนไทยจะอ่านว่าเบอร์รี่ถูกไหมเบอร์รี่อ่ะลูกเบอร์รี่อ่ะผลไม้ชนิดหนึ่งอ่าแต่ถ้าจะออกเสียงให้ถูกตามเจ้าของภาษาต้องออกเสียงว่า berry berry บอเอเบไม่ตีเบเนาะ berry อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่เบอร์รี่แบบที่คนไทยออกเสียง อันนี้ berry ลูกเบอร์รี่นี่เอง แต่คนไทยออกเสียงเบอร์รี่นะ ไม่ไม่ได้ไม่ผิดนะ ก็ของใครของมัน แต่เราต้องจำไว้ว่าเจ้าของภาษาก็ออกเสียงยังไง เนี่ย อย่างคำเนี้ยเห็นไหมให้สังเกตว่าทุกครั้งจะมี r สองตัวเบิ้ลอย่างนี้ เป็น r ของพยางค์แรก และของพยางค์หลังอย่างละคำพยางค์แรกอยู่ท้าย พยางค์หลังอยู่หน้า ก็ว่าไป จะเขียนแบบนี้เสมอนะฮะ เนี่ย อย่างคำเนี้ย คนไทยอยากเสียงว่าเชอร์รี่ถูกไหมลูกเชอร์รี่สีแดงๆเนี่ย แต่จริงๆ เจ้าของภาษาจะออกเสียงเป็น cherry cherry ไม่เชอร์นะ cherry อ่าเป็นอย่างนี้เสมอนะ เพราะฉะนั้นย้อนนิดหนึ่งถ้าเป็นคำว่า strawberry แบบคนไทยพูดฝรั่งจะออกเสียงว่า strawberry เห็นไหม strawberry b ไม่ใช่เบอร์นะ ขอย้ำนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นผมก็จะยกตัวอย่างศัพท์ประมาณหนึ่งให้ดูเป็นความรู้แล้วกัน ให้สังเกตว่าทุกครั้งสิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าจะเป็น double R อย่างนี้ แบ่งกันไปคนละตัว ตัวหน้าตัวหนึ่งพยางค์หลังอีกตัวหนึ่งคำนี้จะออกเสียงเป็น Derek ใช่ไหม Derek ไม่ใช่เดอต้องห้ามเลยนะฮะ ให้จำไว้ว่ากรณีอย่างนี้ต้องออกเสียงเป็นสระเออเออเป็นสระเอทั้งหมดไม่ใช่สระเออพูดไปพูดมาก็งงเองอะ Derek Derek อ่ะคำไหนศัพท์ยากๆผมจะแปลไว้ให้นะ เอาเป็นว่าไม่ต้องเขียนแล้วกันนักเรียนก็ฟังแล้วจำความหมายไว้ว่าคำคำนี้คือปั้นจันขนาดใหญ่ ปั้นจันขนาดใหญ่ Derek นะ จดไว้ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้จมเปิดดูเอาทบทวนเอาอ่ะคำต่อไปอ่าก็น่าจะอ่านว่าอะไรฮะถ้าอย่างนี้ในเมื่อเรารู้วิธีการอ่านแล้ว ก็เหมือนกันคนไทยออกเสียงว่าเฟอร์รี่ถูกไหมไอเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากอ่ะจริงๆมันคือ ferry ferry เรือข้ามฟาก ferry อย่าเฟอร์รี่นะฮะแยกให้ดีนะระหว่างสำเนียงไทยกับอังกฤษนะ อ่าโอเคขยับนิดนึงเคยเห็นปลาชนิดนี้ไหมฮะ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัว ing นิดนึง แต่ก็ไม่มีผลเลยหรอกเพราะว่าอ่าก็เหมือนกันมันคือข้างหลังจะเป็นสระอะไรก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็น y ออกเสียงสระ e สระ e อะไรก็ว่าไป herring herring ซึ่งคนไทยจะเรียกว่าปลาเฮอร์ลิงเราเราเราจะเราจะดูตามตัวสะกดแล้วออกเสียงเป็นสระเออตามปกติ แต่ถ้าเอาเสียงของเจ้าของภาษาจริงๆ มันจะต้องเป็น herring herring ปลาเฮอร์ลิงคนนี้ออกเสียง herring ไม่เป็นปัญหาเนี่ยอย่างคนคนเนี้ยชื่อเนี้ยเราจะออกเสียงว่าอะไรเสมอฮะเราจะเรียกคนคนนี้ว่าเจอรี่ถูกไหมทอมกับเจอรี่เนี่ยการ์ตูนที่ดังมากๆเป็นตำนานเลยนะไอ้เจ้าหนูตัวเล็กเนี่ยเจอรี่เนี่ยแต่จริงๆถ้าฝรั่งจะเป็น Jerry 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 ไม่ใช่เจอไหม Jerry อืมโอเคไหมฮะเนี่ยสิ่งที่เราต้องศึกษาเอาไว้นะอ่ะขออนุญาตลบนะ ให้ดูคำศัพท์ต่อไป พื้นที่จำกัดคำนี้เราจะใช้กันเสมอในวันคริสต์มาสคุณคุณไหมครับ คนไทยออกเสียง Merry Christmas ถูกไหม ซึ่งแน่นอนมันจะต้องกลายเป็นอะไรฮะ Merry Merry Christmas Merry ผมก็ชนกล้องจังเลยนะเขย่าไปเขย่ามา Merry Merry ไม่ใช่ Merry นะ Merry คำนี้มันแปลว่าร่าเริงคลึกครื้น ถ้าแปลให้สอดคล้องกับคำว่า Merry Christmas ก็คือสุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นเอง ก็คือ Merry เนี่ยมันแปลว่าสุขสันต์คลึกครื้นร่าเริงอะไรเงี้ยได้นะครื้นเครงเนี่ยอยู่กันเยอะๆนะ Merry นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปคุยกับฝรั่ง แล้วคุณจะบอกฝรั่งว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสเพื่อเพื่อจะให้พูดอย่างแบบให้ภาคภูมิใจว่าออกเสียงภาษาอังกฤษถูกต้องก็ต้องพูดออกเสียงว่า Merry Christmas แต่ถ้าพูดกับคนไทยก็ Merry Christmas ก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไร แต่ถ้าคุยกับเจ้าของภาษาก็ควรจะพูดว่า Merry Christmas ถูกไหมฮะ อ่ะคำต่อไปอันนี้ก็สำคัญนะ คนไทยก็อ่านผิดเยอะ คำนี้มีสามพยางค์นะ พิเศษนิดนึงอ่าตัว R สองตัวนี้ อาจารย์ว่าอะไร terrible terrible ไม่ใช่ terrible ใช่ไหม terrible น่ากลัว น่าสยองขวัญ น่าหวาดกลัว terrible นะบางครั้งอาจจะแปลว่าแย่ได้ อ่ะก็แถมคำนี้คำหนึ่งแล้วกัน เป็นรากศัพท์เดียวกัน terror terror ความสยองขวัญ ความน่ากลัว ภาพยนตร์แนวสองสยองขวัญ terror นะ ก็จะว่านี้ อ่ะ มีคำหนึ่งคำนี้ก็น่าสนใจ เคยเห็นคำนี้ไหมอ่ะคนไทยอ่าน terrace เพราะเราอ่านเป็นสระเออถูกไหมแต่ที่ถูกก็คือ terrace terrace ระเบียงนะฮะอ่าระเบียงที่แบบว่าออกจากชานบ้านไปเนี่ยนะฮะ และอีกความหมายหนึ่งก็คือที่ราบที่อยู่ติดกับแม่น้ำที่เป็นชั้นๆ terrace อ่าคล้ายๆเป็นริมตลิ่งอะนะอ่าแต่คนไทยออกเสียง terrace อ่ะโอเค นี่คือเรื่องของ E R ที่เป็นเรื่องเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ต้องระวังเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีประโยชน์ไม่ไม่น้อยอมีบางคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ยอย่างคำเนี่ยอ่านว่าอะไรต่างกันยังไงสองคำนี้คำนี้จะออกเสียงสระแอชัดมาก marry marry แต่งงาน แต่อันนี้จะเป็น merry นะมันเป็นสระแอกับสระเอนะฮะอ่าก็คือประมาณนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะ marry แต่งงาน merry สุขสันต์ครื้นเครง merry merry อ่ะทวนหน่อย เอาละฮะ โอเคเจ็ดนาทีแปดนาทีก็ว่าไป ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะฮะเรื่องตัว E ในเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาตูกันอีกทีนึง ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมาก see you next time.